สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามรับชมช่อง Now or Never ทุกท่านค่ะ นอกจากเพื่อนๆจะได้รับชมสาธิตวิธีการทำเมนูอร่อยสไตล์อาหารไทย อาหารไทยฟิวชั่น ลูกครึ่งสองสัญชาติไทยโปแลนด์ และอาหารพื้นเมืองของเชฟชาวโปแลนด์ต้นตำรับ ซึ่งเหมาะสำหรับกลุ่มคนรักการทำอาหาร รวมถึงมือใหม่เพิ่งเริ่มหัดทำ และแม้แต่ผู้ที่ทำอาหารไม่ค่อยเก่ง ก็สามารถทำเมนูอร่อยทานเองได้แบบง่ายๆ และช่องของเราก็ยังนำเสนอเรื่องราวน่าติดตามเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของชนชาติโปแลนด์ รวมถึงวัฒนธรรมสิ่งที่ดีงามของประเทศไทย และยังมีบทความเพื่อสุขภาพดีๆ เหมาะสำหรับกลุ่มคนรักการดูแลสุขภาพที่ดีโดยเฉพาะ อีกทั้งช่องของเราได้พยายามเพิ่มเนื้อหาสาระดีๆ ไว้ในช่วงอื่นๆอีกมากมาย ที่รอให้เพื่อนๆได้คอยติดตามรับชมกันต่อไปค่ะ อย่างเช่น ในช่วงของเรื่องเล่าชวนคิด ก็เป็นอีกภาคส่วนหนึ่งที่เราได้จัดทำขึ้นมา และคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี แรก เนื้อหาสาระที่อยู่ในคลิปได้รับแรงบันดาลใจมาจากคำสอนของครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถือ ซึ่งคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อย สำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรก ก็อย่าลืมกดติดตาม และกดรูปสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนการรับชมคลิปต่อๆไปจากช่องของเราค่ะเรื่องเล่าชวนคิด Ep 1 อย่าตัดสินคนด้วยอารมณ์ความโกรธ เรื่องเล่าเรื่องนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากคุณพ่อบาทหลวงในโบสถ์คาทอลิก เรื่องมีอยู่ว่า เด็กหญิงคนหนึ่งเดินไปหาคุณแม่ของเธอ แล้วก็เริ่มบ่นบ่นบ่นถึงเรื่องความไม่ดีของเพื่อนรักของตนเองให้คุณแม่ของเธอฟัง เด็กน้อยบอกกับคุณแม่ว่า วันนี้เพื่อนของเธอทำให้เธอรู้สึกโกรธและโมโหเป็นอย่างมาก เพราะขัดใจเธอ ไม่ยอมทำในสิ่งที่เธอต้องการ เพื่อนของเธอนั้นเป็นคนไม่ดีเลย ไม่น่าคบจริงๆ เมื่อคุณแม่ได้รับฟังลูกสาวบ่นจบแล้ว แทนที่คุณแม่จะปลอบใจหรือให้คำตอบอะไร คุณแม่กลับเลือกเดินไปที่ตาชั่ง แล้วก็หยิบขึ้นมา แล้วถือตาชั่งที่มีสองด้านนั้นตรงไปที่ลูกสาว และถามว่า เรามาเล่นเกมกันไหมลูก ลูกสาวพยักหน้าตอบรับ คุณแม่จึงกล่าวต่อไปว่า ถ้าเพื่อนของลูกทำสิ่งที่ไม่ดีกับลูกหนึ่งอย่าง แม่จะใส่ก้อนหินหนึ่งก้อนลงไปที่ตาชั่งด้านซ้าย เด็กหญิงได้ยินดังนั้นก็นิ่งคิด และเริ่มกล่าวถึงความไม่ดีของเพื่อนรักด้วยอารมณ์ฉุนเฉียว เธอพบว่ามันมีถึงห้าประการด้วยกัน คุณแม่จึงนำก้อนหินห้าก้อนใส่ลงไปในตาชั่งด้านซ้าย หลังจากนั้นคุณแม่ได้ขอให้ลูกสาวพูดถึงความดีของเพื่อนคนนี้ เด็กน้อยเริ่มมีท่าทีอิดออด คุณแม่จึงได้เตือนความจำของลูกสาวว่า แม่จำได้ว่าเพื่อนคนนี้ของลูก ได้เคยแบ่งปันหลายสิ่งหลายอย่างให้กับลูกเสมอ แม้แต่ขนมอร่อยๆของเธอก็ยังเคยแบ่งปันเอามาให้ลูกกิน เคยให้ลูกยืมจักรยานคันโปรดของเธอไปขี่ เคยพาลูกไปเดินเที่ยวชมสวนสัตว์ เคยเล่าเรื่องสนุกๆให้ลูกฟังมากมาย เคยช่วยสอนการบ้านให้ลูกอีกด้วย ใช่ไหมจ๊ะ เมื่อลูกสาวพยักหน้าตอบรับ คุณแม่จึงใส่ก้อนหินห้าก้อน ไว้ในตาชั่งด้านขวา จากนั้นคุณแม่ได้ให้ลูกสาวลองพยายามนึกถึงความดีของเพื่อนรักอีก ซึ่งเธอสามารถนึกได้ถึงสิบประการ คุณแม่จึงใส่ก้อนหินอีกสิบก้อน ลงในตาชั่งด้านขวา จากนั้นก็นำมาเทียบกัน ซึ่งตาชั่งก็เอนไปทางด้านขวามากกว่า คุณแม่จึงถามลูกสาวว่า ถ้าน้ำหนักทางด้านซ้ายเป็นความไม่ดี และน้ำหนักทางด้านขวาเป็นความดีของเพื่อนของลูก ลูกคิดว่าเพื่อนของลูกคนนี้เป็นคนไม่ดีจริงๆหรือ ข้อชวนคิดที่ได้รับจากเรื่องเล่านี้ อย่าตัดสินคนด้วยอารมณ์ความโกรธ เพราะช่วงเวลาที่เราโกรธนั้น คือช่วงที่ทำให้เราขาดสติมากที่สุด หรืออาจจะทำอะไรที่ผิดพลาดลงไปได้ โดยเฉพาะการที่ไปตัดสินคนโน้นคนนี้ว่าเขาเป็นคนไม่ดี หลายครั้ง ความโกรธก็อาจทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องที่ใหญ่ ซึ่งแน่นอนว่ามันอาจทำให้เราไปขยายสิ่งไม่ดีของคนที่รักเรา จากเรื่องเล็กๆ ให้กลายเป็นเรื่องราวลุกลามใหญ่โตได้ ความโกรธสามารถทำให้เราอาจลืมคุณงามความดีมากมาย ที่คนคนหนึ่งเคยทำให้กับเรา ดังนั้นจงอย่าปล่อยให้อารมณ์โกรธเข้ามาครอบงำจิตใจ ความโกรธเพียงชั่ววูบอาจทำลายมิตรภาพและลบล้างความดีงามมากมายของคนคนหนึ่งที่รักคุณ ทุกครั้งที่คุณกำลังรู้สึกโกรธ อย่าลืมนึกถึงเรื่องเล่าเรื่องนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ช่วยแชร์สิ่งดีๆ และช่วยกันบอกต่อ พบกันใหม่คลิปหน้า ช่วง เรื่องเล่าชวนคิด จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น เอาไว้รอติดตามชมกันต่อไปค่ะ